ดูสิครับ หมวก2กระเป๋า3เกาะ3ครับโอ้ first aid 9ครับเตรียมไว้สำหรับการปั๊มแน่นอนครับสำหรับ Infinity และเปิดมาจังหวะที่เจ็ตเข้าไปน็อกทางฝั่งของมีล่ามาเอาแล้วฮะ Infinity ครับ โอ้โห
แชมป์ตีตรงนี้เจอกับดีดีเอยังไงต่อมีล่าแล้วค่อนข้างไกลด้วย นูซี่ยังไงต่อตรงนี้
ดีดีเอบอกว่าโอ้ขอยิงแคมป์ซะหน่อยแล้วดูครับชิคเก้นกระโดดลงมาแบบนี้ครับเปิดมุมสุดๆและเรียบร้อยเกือบน็อกไปแต่ว่า
เห็น
drop down ไปได้ทันแต่ว่าก็อตทันนี่ครับมาหามุมยิงไปได้แล้วกลายเป็น fight 3-3เป็นที่เรียบร้อยครับดูซี่วิ่งอยู่และเรียบร้อยน็อกไปอีกหนึ่งเป็นทางฝั่งของเมมโมรี่ครับเก็บทางฝั่งโลแกนออกเกม
ตรงนี้โลแกนไม่ได้เล่น
โอ้โห
เอาละฮะผิดคาดกันเหมือนกันครับตรงนี้แล้วพยายามจะซ้ำชิคเก้นอยู่แล้วเป็นทางด้านของนูซี่ครับที่ได้ชิคเก้นไปตรงนี้ ยังไงต่อ MVP รอบ C ของเราขึ้นมาแล้วกอตแทนนี่ตรงนี้มาดึงมีล่าเอาไว้ได้ก่อนครับแล้วภาพตัดมาอยู่กับซิกเรตควัก nade แล้วส่งเจ็ตชิดไปด้านหน้ายังไงต่อเจ็ต ระเบิดขึ้นชั้น2มาตรงนี้แล้วเจ็ตขึ้นชั้น2ย่องขึ้นไปแล้วเจ็ตตรงนี้น็อกดาวน์ทางด้านของมีล่าแล้วลากมีล่าออกไปเลยฮะสำหรับทางด้านเจ็ต
อุ้ย หนูซี่ครับพยายามกดให้ไกลๆอยู่ครับพี่หนึ่งฮะ
แล้วตรงนี้ลาก นำมา แล้วนูซี่มาหันมาสวนตรงนี้แล้วนูซี่น็อกมาเหมือนกันเอาแล้วโดน trade มา
ตอนนี้ครับกำลังสู้กับเจตอยู่จังหวะนี้ครับแม่เจตหามุมอยู่ครับและ reload มาก่อนครับก่อนที่จะเตรียมครับ ชุบเพื่อนขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับแม่
ตรงนี้ฮะ
ไม่รู้ ulti เจตสามารถชุบเพื่อนได้ด้วยนะครับ
ครับมาแล้วอุ้ยมี nade เข้ามาตรงนี้หลบมาก่อนแล้วเพื่อนเรียบร้อยแล้วมาตรงนี้
เรียบร้อย
1-1 ไม่ไหวเจ็ด
โอ้
เรียบร้อยเป็นอินฟินครับตรงนี้เก็บไป4เสียไป2ฮะ
โอ้โหอีกแล้วครับเหมือนเดจาวูไฟเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
โอ้โหเก็บไป4ครับเสีย2ครับมา4จ่าย2ครับแม่ ตรงนี้นะฮะแบทสู้ๆครับไปครับแบทครับแม่ มากันเต็มครับตัดภาพไปที่ตรงนี้ครับเฟสแคนครับแดดกาย
แล้วก็ แดดกาย aggressive เดินเข้ามาแล้วลูดหายไปในขณะเดียวกันโดนเคาะมาตรงนี้สำหรับทางด้านแดดกายแล้วแดดกายตรงนี้ผมบอกได้เลยนะวันนี้นะ พูดจีนนะ การสื่อสารของเฟสแคนนะผมบอกได้เลยนะสำหรับแดดกายนี่ไม่ใช่คนไทยนะฮะตรงนี้
ครับผม
เท่าที่ผมได้ข่าวมานะฮะ
ใช่ผมไปนั่งฟังมาอะไรนะหวังเฉามาหั่งจังหลงเจ้าหู
ตอนนี้เริ่มมี ใช่ผมได้ยินนะเขาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษการรวมถึงภาษาจีนด้วยนะ
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ไปเอาใครมา test นะสำหรับวันนี้ครับสำหรับเฟสแคนฮะ ได้คุยกับพี่นัทได้คุยกับวิลออเดอร์ตรงนี้ฮะ
นี่ครับออเดอร์
ไปเปิดหัวทางด้านเอก EX เอกน็อกดาวน์ลงไปครับ
ครับเตอร์โกเหลือคนเดียวแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับด้านล่างครับเป็นปรินเซสครับเหลือคนสุดท้ายครับแบดครับ move มาที่ทางฝั่งของเคฟเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้และด้านหน้าเขามีทางฝั่งของแคมป์เอ็กอยู่อีกครับเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
หลายๆคนเริ่มสงสัยนะฮะเรื่องของเบียร์11นะฮะผมบอกได้เลยว่านั่งกินหมูกระทะอยู่ข้างล่างบ้านผมนี่เองนะฮะ
ครับผม free agent นะตอนนี้นะสำหรับเบียร์11
ครับผม ถูกต้องฮะเฮ้ยไม่ฟรีแล้วล่าสุดพี่แท็กเขาจะเซ็นเข้ามาอยู่ในสังกัดเป็นสตรีมเมอร์
ครับ จะเซ็นไงจะเซ็น
นะฮะวันนี้มาเอากุญแจบ้านแคมป์ นะฮะ
ทางฝั่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ทางฝั่งของ
วง
After Go ครับไปยิงและดูครับวงเข้าเจ้าชูอีสปอร์ตกับทางฝั่งของเจ้าชูหมายเลข2ครับอย่างแวมไพร์
โอ้โหเจ้าชูเจอกับเจ้าชูนะตรงนี้นะ
แบดครับไหลเข้ามาจังหวะนี้ฮะมีทีมหน้าใหม่แฟร์แรกอย่าง
มีสิทธิ์พี่กับสิทธิ์น้องอยู่
Excelsior ครับไหลมาเช่นกันครับผมมูดครับอ้อมฝั่งมาแล้วเรียบร้อยครับโทนี่เคครับไปเปิดน้องทางฝั่งของ CCS ครับบางเกิกบูวูฟครับแล้วมินซี่ครับมาแจมจากอีกด้านหนึ่งครับแซสเปอร์น็อกเข้าไปแล้ว CCS โดนเก็บจากแดดกายไป กลายเป็นไฟ2ด้านแล้วครับบางเกิกบูวูฟครับ เหลือ2คนเท่านั้นครับเป็นวิกซอออกซี่กับทางฝั่งรีเพย์ครับมีเนตมาก่อนครับแดดกายครับหลุดของมา พยายามจะไหลลงไปเช็คหลังก่อนครับสำหรับแดดกายโทนี่เคครับฮิวก่อนไหมครับน้องโทนี่
ยังไม่เลือกที่จะฮิวตรงนี้สำหรับทางด้านของโทนี่ ปึกสองซี่ครับติดไว้ด้านหน้าแล้วเป็นหน้ารีเพย์ครับตรงนี้กระดึบกระดึบถอยกลับเข้ามาครับ แล้วโดนจั่วมาเหมือนกันตรงนี้ ยังไงต่อแล้วจะเดินขึ้นไปเคลียร์เลยไหมตรงนี้พยายามอ้อมมาอ้อมมา สำหรับทางด้านของเฟสแคนแล้ว stack 4ซ้ายตรงนี้โล่งมากต้องพยายามคอยดูอยู่แล้วเหมือนอยากจะได้บ้านหลังหน้านั้นฮะตรงนี้ pop smoke เข้าไปก่อน น่าจะเป็นการตัด
มันติดปลายวงครับแต่ว่าเออร์นี่ยิงขึ้นมาจังหวะนี้ครับเออร์นี่หลบไปได้ก่อนครับโอ้ทางฝั่งวินตอเรสต้องมุดไปฮิวตัวเองเหมือนกันครับและทางฝั่งของเออร์นี่ครับโดนทางฝั่ง
อันนี้
GC จากโอนิกซ์ครับน็อกลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือคนเดียวแล้วครับเป็น D2E ครับสำหรับทางฝั่งเบคอนไทม์ครับ
line up ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะ ซึ่ง GC นี่ก็เป็น line up ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 13 นะครับตรงนี้
ครับผมและดูครับทางฝั่งมินซี่ไปโดนน็อกจากไดฮาร์ดครับพี่หนึ่งครับ
แล้วได้ฮาร์ด แล้วยังไงต่อมินซี่ตรงนี้เรียบร้อยเลยหรือเปล่า แล้วเป็นทางด้านของเซอร์บอยครับไปเก็บทางด้านมินซี่มารัชนายตรงนี้ระเบิดน็อกทางด้านของบัวลอยมาแล้วเซอร์บอยตรงนี้ไปน็อกทางด้านเคนายมาแล้วเจกอนตรงนี้ไปน็อกทางด้านของเซอร์บอยจากทางด้านเมจิกมาแล้วD2E ตรงนี้ไปน็อกเฮดช็อตทางด้านสโตนแล้ววินทอเรสตรงนี้ไปเก็บทางด้านเออร์นี่ออกเกมแล้วจัสดูอิตครับตรงนี้ไประเบิดเก็บทางด้านของบัวลอยออกเกมไปแล้วรัชนายตรงนี้ไปน็อกทางด้านของอุ้มสไตล์มาแล้วรีเพลย์ครับตรงนี้เก็บทางด้านเซอร์บอยมาลาซิโอไปน็อก ทางด้านของ RQX มาครับตรงนี้และเรียบร้อยลาซิโอเก็บออกเกมฮะ
ครับ ทีเซอร์โดน เก็บออกเกมครับอัมสไตน์โดนเก็บออกเกมเช่นกันครับและดูครับมาม่าหมูสับครับขึ้นสโคปมาแล้วโอโอครับโอ้โดนน็อกออกเกมแบบที่เรียบร้อยครับจากทางฝั่งราซิโอครับ ดูครับยังไงต่อครับตรงนี้แล้วเป็นทางฝั่งของราซิโอโดนเทน็อกมาเหมือนกันมาม่าหมูสับครับต้องหาทางหนีครับและเอ็กเซเออร์ตะวันครับโดนน็อกไปอีกครับ
แล้ว
K9 ครับโดนน็อกไปเช่นกันครับเอ็กเซเออร์ตะวันโดนเก็บออกเกมจากนายน้อยโทนี่เคไปน็อกทางฝั่งได้ฮาร์ดมาได้รีเพย์ครับเก็บทางฝั่งแดกกายน็อกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาม่าหมูสับครับไปน็อกทางฝั่งวิกซอร์ออกซี่และเก็บออกเกมไปที่เรียบร้อยเฮโลซีครับเก็บทางฝั่ง K9 วิกซอร์ออกซี่โดนทางฝั่งกอไผ่เก็บ steal kill ไป
มือมาแล้วก็ทันนี่ตรงนี้น็อกด้วยโซนการเล่นไปแล้วยังไงต่อมาม่าหมูสับตรงนี้จะได้สับหรือเปล่าแล้วไดฮาร์ดกำลังจะไปแล้วเห็นรีเพย์ไกลๆแล้วกดมาจังหวะนี้อุ้ยแล้วแคมเอ็กตรงนี้ครับไปได้ทางด้านของลาซิโอมาแล้วโซนการเล่นน็อกทางด้านของรีเพย์ไปเช่นกันแล้วไดฮาร์ดตรงนี้ก็โดนเก็บไปโดยโซนการเล่นตรงนี้ก็ทันนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันแล้วปรินเซสไปน็อกทางด้านของโนบิตะมาแล้วแดดกายตรงนี้ได้ kill จากทางด้านของมาม่าหมูสับมาตัดภาพมาที่น้องเจมส์ฮัลโหลซีบ้างสับรางโนหนึ่งของประเทศไทยยังไงต่อแฟนแบดเอาใจช่วยเขาอยู่แล้วขับรถสปอร์ตผ่านหน้ามาตรงนี้
ของเพอร์มูดอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับแล้วบังเกอร์ครับรีเพลย์ครับโดนเพโซนตายลงไปครับเจคอนครับกับทางฝั่งแคมป์เอครับต้องเอาชีวิตรอดครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับตัวแทนยูซีรีส์ตรงนี้ครับเหลือ 13 ทีมครับ32 ผู้เล่นครับในวงเฟสที่ 5 ที่กำลังจะบีบเข้าเฟสที่ 6 แล้วมีตอเรสไปโดนรอดจาก GC โอ้โห
ต่อตรงนี้เฟสแคนจะดึงกันขึ้นมาได้หรือเปล่าแล้ววงอัปเดตมาใหม่แล้ว D2E อยู่ในวงตรงนี้หลายทีมต้องตีเข้าไปแล้วกำลังจะมาจากทางด้านหลังสำหรับทางด้านอารมณ์สีม่วงอย่างเพอร์เพลมูดที่มีทางด้านปอนซ่าน่ารักป๊อปซี แล้วโดนกดมาจังหวะนี้แล้วน็อก2เลยยังไงอะนี่เฮ้ย
ป๊อปแซนครับต้องชูเพื่อนมาก่อนครับยังไงครับจังหวะนี้ครับโอ้โดน trade มาจากทางฝั่งของแบดครับออเดอร์ได้ double knock มาเมื่อสักครู่ครับและแข้งเอกครับไปน็อกทางฝั่งเฮนเนซี่สวนมาได้ซีสกายโอลี่ไปน็อกทางฝั่งแคปเอ็กคืนมากลายเป็นไฟมั่วซั่วอีรุ่นฉุยแฉะไปแล้วและแคมเอ็กโดนเก็บออกเกมจากทางฝั่งซีสกายพยายามจะมุดเข้า smoke มาอยู่ครับสำหรับทางฝั่งเพอร์มูดครับแล้ววงไหลมาแล้วฮัลโหลซีโดนน็อกมาจังหวะนี้โทนี่เคขึ้น scope มาเก็บออกไปแล้วซีแซดคุงครับไปน็อกทางฝั่งฮัลโหลซีแต่ไปทางฝั่งซีแซดคุงก็เก็บออกเกมแบบที่เรียบร้อย
เอาละฮะฮัลโหลซีน้องเจมออกจากเกมไปแล้วมอแมนเมื่อกี้ไปเปิดน็อกใครได้หรือเปล่า แล้วเจกอดเอกตรงนี้ไปน็อกทางด้านของกอไผ่มาได้เช่นกันแล้วมอแมนตรงนี้ไปเก็บทางด้านป๊อปซีออกเกม
ดูกับฟุกทีเอสไหลขึ้นมาจังหวะนี้ครับนอร์แมนครับโดนน็อกไปแล้วเป็นทางฝั่งออเดอร์ครับมา
แล้วเดินมา โอด โอ้ย
trade ฟุกทีเอสไปได้ครับแต่เลือดเหลือหนึ่งครับเชเวฟครับเนตทางฝั่งของมอร์แมนไปอย่างที่บอกเจคอนเอ็กครับได้ kill จากกอไผ่มาแล้วดูครับเชเวฟก็ขึ้นมาไล่ยิงแล้วเหลือทางฝั่งเทนเนสซี่คนเท่านั้นนะแบดครับแวมไพร์ครับมี2 kill ติดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ9ทีมครับ19ผู้เล่นครับในวงเฟสที่6 นี้แล้วดูครับ
เทนเนสซี่
ไม่รอดครับเทนเนสซี่ครับออกอันดับ9ครับสำหรับแบดครับเป็นแวมไพร์มาเก็บไปหมดเลยครับ
มี3 kill ตรงนี้แล้วยังไม่เสียใครด้วยสำหรับทางด้านของแวมไพร์ตรงนี้ครับ แต่ประเด็นคือแกต้องตีต่อทางด้านหน้าครับ จะเข้ายังไงดีชเวฟแล้วตัดภาพมาตรงนี้ครับ RQ Rush 9 กลับมาที่แวมไพร์ครับตรงนี้ชเวฟ แล้ว R35 ตรงนี้โดนโซนไปเหมือนกันอีกหนึ่งครับ เฟสแกนครับตรงนี้เหลือแดดกากับโทนี่เคแล้วโทนี่เคโดนจั่วมาแล้วน็อกจากทางหน้าของนายน้อย แล้วปินเซก็น็อกโซนโดนโซนเก็บไปแล้วนายน้อยเก็บทางหน้าของโทนี่เคมาแล้วชเวฟเอ็กตรงนี้เอาไฟไล่ทางหน้าของออนิกเจ้าชูนักโดนไฟเข้าไปตรงนี้ยังไง
โอ้ยิงมาจาก
ปั๊มยามาก่อนสำหรับทางด้านของชเวฟ
ดูฮะ แต่ดูครับสีสกายครับโผล่ตัวเยอะไปนิดหนึ่งครับพุกเทียสเห็นแล้วครับและถอยหลังมาจังหวะนี้ปาเนตเข้าไปแล้ววงครับเริ่มบีบมาแล้วพวกเขาต้องวิ่งครับสำหรับแวมไพร์ครับและนี่มันเป็นกลางวันครับแวมไพร์ไม่สามารถเล่นได้เต็มที่แล้วยังไงต่อ GC ครับโดนขึ้น scope มาจังหวะนี้แล้วเอาไปคอโดนเนตแล้ว GC มาพยายามจะไถต่อเนื่องครับพุกเทียสครับขึ้น scope มาจังหวะนี้ซีสกายไปน้องทางฝั่งเชเวสได้ nade มาอีกแล้วเหลือแค่พุกทีเอสกับทางฝั่งโตนพุกทีเอสพยายามจะหามุมเล่นและเรียบร้อยเอาไปคอแล้วซีสกายเก็บโอเคแล้วพุกทีเอสโดนน็อกมาจากทางฝั่งของ RRQ อาเทน่านายน้อยครับ
แล้วนายน้อยเดินมากับชัดดูอิดตรงนี้แล้วซีสกายโอลี่ครับได้คิวทางด้านของชเวปาราจีแซตรงนี้ได้คิวของฟุกทีเอชมาแล้วยังเดินอย่างต่อเนื่องชิดมาแล้วแล้วมีการ set option จากทางด้านของรัชนายอยู่ด้านหน้ายังไงต่อรัชนายตรงนี้โดนสวนมาเหมือนกันแล้วเลื่อนหายไปครึ่งนึงแต่รัชนายก็น็อกทางด้านซีสกายโอลี่ไปแล้วเซมเบ้ครับตรงนี้ไประเบิดน็อกทางด้านของรัชนาย trade กันมา
แลกกันอย่างต่อเนื่องครับแดนกายครับโดนทางฝั่งแซสเปอร์เก็บออกเกมครับบางเกิดวูวูฟตามไปเป็นระดับที่4ครับและทางฝั่งซอมบี้โดนทางฝั่งเจก็อตเอ็กครับเจก็อตเอ็กก็ไม่ไหวโดนเพโซไปเหมือนกันตอนนี้ครับเหลือแค่3ทีมเท่านั้นเป็น RQ Athena ครับและก็โอนิกซ์ครับไฟกันอยู่ในวงและอีก1คนครับปั๊มยาอยู่ด้านนอกไม่รู้ว่าทีมอะไรครับแต่ว่าครับทางฝั่งโอนิกซ์ครับเหลือ2คนเจฟต้องค้ำไว้ให้และชุบขึ้นมาได้เป็นทางฝั่งของเซมเบ้ครับซีสกายโอลี่ยังนอนแผ่อยู่น้องบีมกับทางฝั่ง Just Do It รีคอร์กันมาและซีสกายโดนทางฝั่งของรัชนายครับเอาโมทอปเผาไปเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือ3คนเท่านั้นครับโอนิกซ์
คิวดีกว่าครับเพราะว่าทางด้านของโอนิกต้อง reset ทางด้านของกรุ๊ปกันมาไม่ว่าจะเป็นการดึงเลือดหรือ regen ยาต่างๆครับทำให้ทางด้านของ RQ ตรงนี้ค่อนข้างได้เปรียบแล้วเขาอยู่ตรงพื้นที่บริเวณกลางวงมากกว่านั่นทำให้ทางด้านของออนิกต้องเดินเข้าใส่ครับตรงนี้
ด้านหลังของสักครู่ครับเมื่อกี้น่าจะเป็นบางเกิกบูวูฟหรือเปล่าครับที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายครับและดูครับกระจายตัวกันเล่นครับทางฝั่ง RRQ Athena ครับ Rush 9 Just Do It น้องบีมครับ แล้วมีทางฝั่งด้านซ้ายแล้วมีเนตบา GC กับเจฟครับโอ้โหเจ็บครับต้องถอยมาฮิวครับและเป็นทางฝั่ง Just Do It ครับไม่รอช้าครับ ยิงขา GC น็อกลงไปครับตาป่าแตกเป็นสโตนครับขออภัยครับที่เหลืออันดับที่3อยู่ตอนนี้ครับฮิวอยู่นอกวงครับสโตน
ช่องอยู่สิงคโปร์แต่ just do it ตรงนี้ก็จัดลอดช่องให้ได้เหมือนกันแล้วยังไงต่อพยายามหาช่องอยู่เล็งยังไง ขอผ่านข้างใต้ดูไว้แล้วจำไปใช้ได้ตรงนี้และเป็นทางด้านรัชนายครับตรงนี้เก็บทางด้านจีซัดไปแล้วรัชนายตรงนี้ไปน็อกทางด้านของเจมมาได้อีก
จับน็อกจากรัชนายครับจังหวะนี้ครับเหลือเซมเบ้คนเดียวเท่านั้นครับนัดต่อยจะทำยังไงครับและดูครับเป็นทางฝั่งของเซมเบ้ปาดบูมออกมาขวาก็มีซ้ายก็มาด้านหน้าก็เจอเซมเบ้ครับถือลูกซองระยะมันไกลจะเอายังไงจะขวาหรือซ้ายและน้องบีมโดดมาจังหวะนี้แต่สวนไปครับหน้าหงายไปหนึ่งทีน้องบีมครับเซมเบ้โดนสวนมาเหมือนกันและดูครับเซมเบ้ต้องเอาชีวิตรอดครับเป็นทางฝั่งสโตนยังอยู่นอกวงปั๊มยาอยู่ไม่ยอมออกครับเซมเบ้บอกเฮ้ยจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกเปล่าครับ
เอาแหละ วนมา โดดอีกที
RQ โถมมาแล้วครับจังหวะนี้รัชนายอ้อมบ้านมาและจะเข้าเซมเบ้ยังล็อกประตูไว้อยู่แล้ววงมันยังอยู่ที่พวกเขาทำให้ไม่เล่นและดูโดดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
โดดอีก เรียบ
just do it โอ้กลายเป็น RRQ ครับ8 kill กับไก่แรกครับ และเป็นทางฝั่งของสโตนครับยังปั๊มยาอย่างต่อเนื่องเพราะหนึ่งคนนี้ครับบอกเลยว่าจบแมตช์นี้ต้องไปถ้ำกระบอกฮะและเรียบร้อยไม่ไหวครับ โอ้โห
โอ้ยเกมแรกเนาะ
บอกได้เลยครับแบบนี้อีก6วันมิหนึ่ง
ครับผม อันถือว่าเราซ้อมๆนะเกมแรกอาจจะการพลาดอาจจะยังซ้อมๆอยู่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวก็ปรับให้
เลือด นี่ซ้อมมานะครับผม
แต่เนี่ยนี่ซ้อมนะนี่ซ้อมนะฮะก็ตามระดับเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม